สวัสดีครับทุกคนครับ เริ่มต้นผมขอพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ แล้วเขียนสูตร row แล้วเปิดวงเล็บทุกคนครับ ประเด็นของคลิปนี้ก็คือเล็กๆ น้อยๆ อีกแล้วทุกคนครับ เครื่องหมายนี้หมายถึงอะไร นี่คือประเด็นตั้งข้อสังเกตทุกคนครับ เช่นเดียวกันเวลาที่ผมเขียนสูตร sum ธรรมดา ผมก็จะเจอเหมือนกันเห็นไหมครับ เครื่องหมายนี้หมายถึงอะไร เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูคำตอบครับ เอาเป็นว่าผมขอเขียนสูตร row แล้วกันทุกคน เมื่อไหร่ก็ตามบน Excel เวลาที่ทุกคนเจอเครื่องหมายนี้ในสูตรครับ เครื่องหมายนี้หมายถึงใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แสดงว่าตอนนี้ไส้ในของ row เนี่ยผมไม่ใส่ก็ได้ทุกคนครับ ผม Enter หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ row ในที่นี้หมายถึงอะไรครับ หมายเลข row ที่ผมกำลังพิมพ์สูตรตอนนี้ก็คือ row ที่ หนึ่ง พอ Enter ปุ๊บ ผมก็จะได้เป็นเลข หนึ่ง เลยครับทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าผมอยากได้ตรงนี้เป็นเลข สิบ ล่ะทุกคน ผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในสูตร นั่นก็เลยเป็นที่มาคำว่า reference ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ reference หมายถึงอะไรทุกคนครับ ชื่อเซลล์ เพราะฉะนั้นถ้าผมใส่เลข สิบ เข้าไปโต้งๆ ผมว่ามันน่าจะโวยวายทุกคนครับ เห็นไหมครับ เราใช้ทักษะการช่างสังเกตเข้ามาช่วยทุกคน เพราะฉะนั้นผมต้องใส่เป็นชื่อเซลล์ เมื่อกี้อยากได้เป็นตัวเลข สิบ ผมก็พิมพ์เข้าไปว่าชื่อเซลล์ว่า เอ สิบ ก็ได้ แล้ว Enter หนึ่ง สอง สาม นี่คือความหมายใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ไม่ใส่แล้วได้อะไร ใส่เพื่ออะไร ทุกคนต้องมองเป็นเหตุเป็นผลครับ หลังจากนั้นผมก็จะลองพิมพ์เท่ากับแล้ว row แล้วทุกคนตั้งข้อสังเกตดูครับ ผมลองพิมพ์เข้าไปคำว่า แซด หนึ่ง อ่า Enter ผมก็จะได้เลขหนึ่งนี่คือเล็กๆ น้อยๆ แต่มีผลระยะยาวทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม